ตอนนี้ท่านประมงอยู่ตรงจุดไหนฮะ
อ๋อตอนนี้ผมมาอยู่ที่วิเศษนะครับมาดูว่าทุ่งทางวิเศษเนี่ยจะรับน้ำได้มากน้อยแค่ไหนเพราะว่ามวลน้ำทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวสุดท้ายมันก็จะมาแถวไผ่ดำที่วิเศษชัยชาญเนี่ยครับ
ครับเท่าที่ดูเป็นไงบ้างฮะในทุ่งครับ
ในทุ่งตอนนี้น้ำที่เกิดจากน้ำฝนกับน้ำที่ขึ้นจากแม่น้ำน้อยก็เยอะนะครับ
โอ้
เยอะน่าจะสัก 80% แล้วก็ปิ่มๆถนนเกือบทุกเส้นแล้วก็บางช่วงก็มีข้ามถนนได้บ้างแล้ว
นั่นแสดงว่าถ้าน้ำจากล็อตนี้ที่คันบริเวณคันกั้นน้ำแถววัดน้ำอาบพังแล้วลงทุ่งฝั่งนั้น อีก 20% ยังไงก็ท่วมแน่นอน
ครับคาดว่าอย่างนั้นคาดว่าจะสูงขึ้น อีกหลายเส้นเลยแล้วก็ บ้านเรือนอาจจะได้รับความเสียหายเพิ่มขึ้นนะครับเมื่อกี้ที่ผมขับรถมา ทางจากเมืองนะครับ แล้วก็มุ่งหน้ามาที่วิเศษเนี่ยน้ำก็ในคลองก็ปิ่มคลองหมดตลอดสายเลย
ครับ มีชุมชนใกล้ๆกับที่ทำงานของท่านประมงเป็นยังไงฮะเห็นบอกน้ำเข้าตั้งแต่เมื่อคืนตี
ครับ
4
แถวนั้นเมื่อวานตอนเย็นผมก็มาสำรวจ เส้นทางน้ำไว้นะครับว่าเป็นอย่างไรแล้วก็เมื่อคืนได้รับการประสานจากพรรคพวกว่า หมู่บ้านที่มาเมื่อตอนเย็นนะน้ำได้เข้าไปตอนตี
ครับ
4ซึ่งตลอดทั้งคืนเนี่ยชาวบ้านเขาก็ได้ช่วยกัน สูบน้ำออกเนื่องจากว่ามันเข้ามาทางข้างใต้พื้น
ครับ
นะครับ เขากันด้านบนแต่ว่ามันมุดแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็คือพื้นระเบิด พอพื้นระเบิดปุ๊บก็กันไม่อยู่แล้วทีนี้
น้ำแสดงว่าน้ำชุดนี้จะลงไหลลงไปเติมกับที่แถวหัวตะพานแถวไผ่ดำแถววัดม่วงโซนนู้นถูกต้องใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่มันต้องมาทางนี้เพื่อที่จะไปต่ออยุธยาครับ อันรอยต่อมันก็สุดเขตของวิเศษป่าโมกแล้วก็ ผักไห่แถวบางบานเดี๋ยวชุดนี้ก็จะไปรวมเป็น น้ำผืนเดียวกันเลย
ครับ ที่ชุมชนเปี่ยมสุข2ของอ่างทองนี่ปกติน้ำไม่ค่อยท่วมใช่ไหมฮะ
ล่าสุดเหมือนตอนปี 54แล้วเขาก็ทำเป็นพนังริมคลองอะครับกั้นไว้ แล้วก็ ตั้งแต่นั้นมาก็ยังไม่เคยท่วมแล้วก็เนี่ยครับ มาคราวนี้ครับที่เห็นแล้วน้ำมันเยอะแล้วก็ ท่วม
ครับ
ก็ตั้งแต่ตี 4พอเห็นเขาแจ้งมาว่าแล้วก็ที่ผมลงไปช่วยเมื่อเช้าเนี่ยประมาณ6 โมงเนี่ยน้ำก็ขึ้น ร่วม50 เซนนะครับ
โอ้โห เห็นบอกว่า
เข้ามาเร็วแล้วก็ ประชาชนก็ เหมือนกับว่าไว้วางใจว่าเอาอยู่อะครับผม
อืม
ทีนี้ปรากฏว่าน้ำเข้ามาสองด้านคือของหมู่บ้านที่พื้นทะลุเนี่ยมาจากทางด้านท้าย
เห็นบอก ครับ
แต่น้ำที่น้ำรอบนอกที่เข้ามาเนี่ยปรากฏว่ามาทางด้านหน้า
อืม อืม
ฉะนั้นน้ำทั้งสองส่วนนี้เข้ามาผสมกันจนได้ระดับที่ตอนนี้ก็ยังไม่นิ่งครับตอนนี้น้ำที่เข้าจากด้านหน้าเนี่ยยังสูงกว่าน้ำในชุมชนอยู่
คือถ้าดูตามภาพเนี่ยที่ท่านประมงส่งมาให้เนี่ยมันจะเป็นภาพ เป็นคล้ายๆกับบ้านชั้นเดียวทั้งหมดใช่ไหมครับในชุมชนนั้น
ใช่ใช่ใช่เมื่อเช้าก็เห็นยังขนอิฐขนปูนขนทรายกันอยู่
ผมว่าตอนนี้ไม่ต้องขนแล้วฮะยกดีกว่าครับเพราะว่าน่าจะเอาไม่อยู่ฮะคือน้ำตอนบนมันยังเยอะอีกเยอะมาก ท่านประมงฮะเห็นบอกว่า
ใช่
บริเวณหน้าสำนักงานท่านประมงมีคลองผ่านอันนั้นคลองรับน้ำมาจากเส้นไหนฮะทำไมน้ำถึงได้เต็มคลองปริบขนาดนั้นฮะ
น้ำมันที่เราก็รับมาจากโพทองจากยางมณีนู่นแหละครับเป็นเขาเรียกว่าคลองสามซ้าย
อืม
มาจากยางมณีแล้วก็ผ่านโพทองทีนี้ น้ำที่มาจากทุ่งทั้งทุ่งชัยโย ขุนอินทประมูลแล้วก็ลำท่าแดงเนี่ย สุดท้ายเนี่ยก็ต้องมาลงคลองนี้ครับเป็นคลองหลัก
อืม
ที่จะให้ผ่านตัวเมืองอ่างทอง
อืม
เพื่อไปสู่อำเภอป่าโมกกับอำเภอวิเศษซึ่งตอนนี้ เมื่อวานเนี่ยน้ำยังไม่เยอะขนาดนี้แล้วเมื่อคืนคืนเดียวเนี่ยยกระดับขึ้นสูงมาก
ครับ
นะครับเนื่องจากว่าเมื่อคืน มีคันที่กั้นถนนแตกหลายจุดนะครับ
อืมครับ
น้ำก็เลยทะลักลงคลองสามซ้ายที่หน้าสำนักงานนะครับ
ครับ
ตรงนี้ก็มีหน่วยงานราชการอยู่4หน่วยก็มีปศุสัตว์ประมงพาณิชย์และก็อุตสาหกรรม
อืม ไป ฉลับไปแถวแถวในตลาดเป็นยังไงไหมฮะน่ากังวลไหมฮะเพราะว่าคือก่อนหน้านี้เราจะไปกันฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาแต่ตอนนี้เหมือนน้ำตีมาด้านหลังฝั่งตะวันตกฮะ
ในตลาดตอนนี้ทางเทศบาลทำแนวกั้นตลอดเส้นทางเลยครับว่า บล็อกน้ำไว้แล้วก็ถนนมีอยู่อีกเส้นหนึ่งที่ถัดไปจากเส้นของประมงก็เรียกว่า สินพลนะครับ ตอนนั้นตั้ง
อืมอืม
barrier แล้วก็ เมื่อคืนเห็นมีทหารแล้วก็วางกระสอบทรายประกอบกับแท่งแนว barrier
อืม
ไว้หมดแล้วเพื่อที่กั้นตัวเมืองนะครับนั้น
อืม
น้ำก็จะบ่าเฉพาะในส่วนที่เป็นลำคลองที่อยู่หน้าสำนักงานผมเพราะว่าอีกด้านหนึ่งเนี่ยเขาทำเป็นพนังยกสูงไว้แล้วประมาณ1.20
อืม
เมตร
ครับ
แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งนะครับเป็นถนนธรรมดาเพราะฉะนั้นน้ำก็จะท่วมถนนอีกฝั่งหนึ่งแต่ว่า
อืม
ก็จะมายกระดับเท่ากับพนังกั้นที่อยู่ด้านฝั่งของประมงเนี่ยครับก็ลุ้นอยู่ว่าอาจจะขึ้นสูงได้แค่ไหน
ครับสำนักงานท่านประมงจังหวัดเก็บของเก็บอะไรบ้างยังฮะเนี่ย
โดยสภาพเลยครับเพราะว่าของผมมันยกพื้นอยู่นิดนึงแต่ว่าถ้าน้ำเข้ามาก็
อ๋อ
ย้ายรถยนต์ออกอย่างเดียวแล้วก็ของอื่นอุปกรณ์สำนักงานอันนี้ก็เตรียมการวางแผน ไว้รองรับแล้วครับ
ครับครับเอาละครับขอบคุณท่านประมงนะฮะ
ครับผมพี่เตครับ
ครับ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 สวัสดีครับท่านประมงจังหวัดอ่างทองนะฮะก็ได้เห็นสภาพนะครับอีกฝั่งหนึ่งนะครับในพื้นที่ฝั่งตะวันตกของอ่างทองชุมชนก็ถูกน้ำท่วมเดี๋ยวให้ดูภาพบ่อขยะนิดนึงครับ
ครับสวัสดีครับ